พะโล้ไก่กันค่ะ วันนี้จ้า ก็จะมีอกไก่น่องไก่ ขาไก่ แล้วก็ไข่ค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมแล้วก็รากผักชีค่ะนำไก่ทั้งหมดที่เราเตรียมไว้ลงมาผัดค่ะ วันก็จะเติมซีอิ๊วดำนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันของไก่เราค่ะ แล้วก็จะใส่ซอสปรุงรสไปค่ะ อันนี้เราก็จะมาผัดก่อนนะคะ สักพักหนึ่งเราก็จะมาเติมเครื่องปรุงกันค่ะ วันก็จะใส่ผงปรุงรสไปค่ะ ใส่เกลือไปหน่อยนึงค่ะ เวลาเราเติมน้ำลงไปไก่ก็จะได้มีรสชาติที่ดีค่ะ แล้วเราก็จะมาเริ่มใส่ผงพะโล้กันค่ะ ผงพะโล้วันใส่2ช้อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะใส่น้ำมันหอยไป1ทัพพีนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักเราก็จะมาเติมน้ำใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ ต่อไปก็เราก็จะมาใส่เครื่องพะโล้กันค่ะ ก็จะมีหลายอย่างนะคะ วันก็จะใส่น้ำตาลไป3ช้อนโต๊ะนะคะค่ะ อันนี้ก็คือสุกแล้วนะคะ